พรหมจรรย์ พรหมวิหารสี่ ที่กำลังเกิดขึ้น ก็คือเมตตาจิตเมตตากาย มีความสงสาร จิตตัวเองที่ไม่ต้องรับทุกข์มานานแล้ว สงสารการกระทำที่บกพร่องความผิดพลาดในตัวตนนี้มานานแล้วเมื่อมีความสงสารก็เกิด กรุณาขึ้นมาก็คือการทำการช่วยเหลือ เราเลยทำการช่วยเหลือตัวเองในขณะเวลานี้ก็เรียกสงเคราะห์ ด้วยการปฏิบัติ เราเองเราทุกข์มานานแล้วไงเรารับทุกข์ เราเวทนาบางครั้งบางคราวหยาบมั่งเบาบ้าง ตามลำดับ ที่เรารับผลกันอยู่วันๆตามอารมณ์ความนึกคิดและผลงานทั้งหลาย ที่ปะทะอารมณ์ซึ่งกันและกัน เราเลยทำการ สงเคราะห์ตัวเองด้วยการกรุณา ตอนนี้เรากำลังสงเคราะห์กันตัวเองกันอยู่ก็เรียกสังคโห โตเร็วๆ ฟังให้ดี จิตเหล่านี้จะเจอสัจธรรม เมื่อตั้งมั่น มัชฌิมา เราเลยต้องสงเคราะห์ตัวเองช่วยเหลือตัวเองแล้วกรุณา สร้างการกระทำที่ดีงามเกิดขึ้น ในวิสัย ของพระ พระสอนให้เรารู้จักสงบจิต รู้จักปล่อยวาง เป็นขณะขณะ สำหรับทางโลก แต่พระท่านจะสอน นักบวชทั้งหลาย ปล่อยวางเป็นระยะยาวไม่เป็นขณะเป็นระยะยาว จับเพื่อเรียนรู้ วางเพื่อเป็นความเป็นปัญญาและเข้าใจ ไม่มีสิ่งใดจะจับอยู่ตลอดเวลาเหมือนเรากำของอยู่ในมือแบบนี้ กำทั้งวันทั้งคืนลองกำดูนานๆเราก็ล้ามือเราก็ล้าหมดเลยไม่มีใครจะกำได้เป็นวันๆคืนๆมันต้องปล่อย ขนาดธรรมชาติของร่างกายเราเนี่ยเรากำก้อนหินตะก้อนอยู่เนี่ยถือในมือหรือจะเป็นเพชรก็ได้สิ่งที่เรารักเราหวงมากมาย หวงแหนอย่างหนักเหมือนกับให้ชีวิตได้อยู่ในความรู้สึกอารมณ์นั้น เราแน่ใจไหมว่าเราจะกำมันได้อยู่นาน กำไปทั้งวันทั้งคืนมันล้าจนต้องปล่อยออกเห็นไหม ธรรมชาติสังขารยังบอกไปว่าเมื่อถึงที่สุด มันก็ต้องปล่อยออกมันไม่ไหวแล้ว จิตเราก็เหมือนกันไงมันคิดมันยึดมานานไม่ไหวแล้วไง มันต้องปล่อยออก นี่คือธรรมชาติที่จะเกิดธรรมะขึ้นแล้วเขาบอกว่าที่สุดแห่งทุกข์ไง ทุกข์มานานแสนนานมันไม่ไหวแล้วไงมันต้องปล่อยแล้วไม่ไหวแล้วสุดๆแล้วไงกับชีวิตเรานี้ยึดมานานมันล้าหมดแล้วเหนื่อยหมดแล้ว เนี่ยที่บอกว่าเรามาปฏิบัติเพราะสังกโหตัวเองไง สงเคราะห์ตัวเองให้มันได้ดีขึ้นมาด้วยกรุณา เราเลยขอนิสัยพรหมเมตตากรุณา กำลังทำไปเรื่อยๆและก็มีความมุทิตาคือยินดี ยินดีที่เราได้ทำอย่างนี้อย่างนี้คือมีความยินดีมีความ สบายอกสบายใจพึงพอใจ ในสิ่งที่ตัวเองได้ทำอยู่ณเวลานี้ เพื่อสร้างความศรัทธาความเชื่อในการปฏิบัติ เป็นการรักษาศีลอย่างดี แต่ยังไม่เยี่ยมอย่างดีเลย เพราะมันไม่พร่องแน่นอนด้วยกายวาจารับรองว่าเรานั่งนิ่งอย่างนี้ในเวลาชั่วโมงกว่าๆแบบนี้รับรองว่ามีกรรมตัวไหนจะเกิดขึ้นด้วยกายและวาจาได้เลย แต่ถ้าเราไม่นั่งอย่างนี้เราแน่ใจไหมว่าเราจะต้องสร้างกรรม แต่พระเชื่อว่ามีสิทธิ์แน่นอนที่จะสร้างกรรมโดยไม่รู้ตัวไงก็เรียกบาปบริสุทธิ์ เราเดินไปปุ๊บมดแมงต้องตายแบบนี้เหยียบย่ำแมลงต่างๆหนอนมั่งอะไรมั่งเราไม่เห็น เหยียบย่ำกันไปแล้วชีวิตเล็กชีวิตน้อย มันก็คือชีวิตทั้งนั้นแหละเล็กน้อยแค่ไหนสังขารเล็กแค่ไหนมันก็มีชีวิต มันมีเวทนาจากความเจ็บปวดเหมือนเราเนี่ยแหละ มีความกลัวตาย มีการแสวงหาที่อยู่และป้องกันภัย มีความอยากกินอยากอยู่อาศัย ความปลอดภัยทั้งหลายเช่นเดียวกับเราทุกอย่าง ถ้าเรา ระลึกถึงตรงนี้ได้เราจะรู้เลยว่า ทุกชีวิตในโลกนี้ มันก็เหมือนกับมนุษย์นั่นแหละถึงจะเป็นสัตว์ที่เราเรียกเดรัจฉานความไม่รู้ แต่มันก็มีชีวิตเช่นเดียวกับเราไง เหมือนเราทุกอย่างแตกต่างแค่ปัญญาและก็รูปลักษณะตามวิถีที่กรรมปรุงแต่ง ทั้งนั้นเท่านั้นเอง เนี่ยที่พระองค์ท่านสอนให้เรานี้ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต คือห้ามเลยนะไม่ใช่ว่า อย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตห้ามเลย ทำไมถึงห้ามเพราะมันเป็นกรรมไงถึงห้าม รู้ว่าฆ่าสัตว์เป็นบาปเลยต้องห้าม แต่มันมีว่าแม้นว่าทำไปแล้วหรือทำไปแล้วด้วยความจำเป็นหรือการงานก็ตาม ทำเลยเขาสอนเลยว่าเมื่อทำเช่นนั้นไปแล้วไงมันเลี่ยงไม่ได้เพราะมันมีกรรมที่เราจะต้องทำการงานหน้าที่ ดำรงชีวิตอยู่กินอยู่อาศัยเราต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้ล่ะ ทำยังไงได้ มันต้องทำไง จึงมีการปฏิบัติธรรมเกิดขึ้นเพื่ออุทิศไงสร้างกุศลอุทิศให้ กับหนี้ชีวิตที่แตกดับกันไปแต่พระเลยพูดแล้วว่าชีวิต มันก็ต้องชดใช้ด้วยชีวิตอยู่แล้วไง ชีวิตเขาก็หนึ่งชีวิตเราก็หนึ่งเราทำเขาดับ เขาก็จะทำให้เราดับด้วย แต่ด้วยกำลังแห่งบุญบารมีที่เราสะสมกันมาเรามีอำนาจชีวิตที่เรา อาจจะต้านทานการดับแตกดับด้วย กรรมตัดรอนได้ มากกว่าชีวิตเล็กชีวิตน้อยไงที่บอกว่าฆ่าสัตว์ชีวิตเล็กชีวิตน้อย เป็นร้อยเป็นพันพันตัวถึงจะทำให้ชีวิตเรานี้ละลายลงได้ในความเป็นตัวตน ของมนุษย์สู่เดรัจฉาน ทำมากเข้ามากเข้ามากเข้านั่นแหละถึงจะมีผลสำหรับสัตว์เล็กๆสัตว์น้อยๆแต่ถ้าสัตว์ใหญ่ๆมันทันตาเห็นอยู่แล้ว ไม่นานเลยแต่ถ้าอยากทันตาเห็นที่สุดก็คือสัตว์ที่รู้จัก ภาษามนุษย์ หรือสิ่งที่มีคุณยิ่งหนักหนาก็ไปอีก ที่รู้ภาษีภาษา รู้จักดีจักชั่วยิ่งหนักไปตามลำดับ ตลอดจนถึง นักบวชทั้งหลายที่แตกดับด้วยการกระทำเบียดเบียนกันมาอะไรแบบนี้ ด้วยมนุษย์เราด้วยอารมณ์ นี่เหมือน ข่าวสารบ้านเมืองที่ทำให้โจรผู้ร้ายไปฆ่าพระสงฆ์ตายอะไรแบบนี้ มันก็บาปตามลำดับไงตามวิถีที่บอกว่าอะไรจะแพงกว่ากันเห็นไหม เปรียบเหมือนว่าเห็นไหม เราฆ่าชาวนาตายแบบนี้ชาวนามีบริวารเท่าไหร่จะมีผลต่อคนฆ่าเท่าไหร่กับที่การไปฆ่านายกรัฐมนตรีตายเนี่ย บริวารก็เท่าไหร่ เห็นไหมอำนาจแตกต่างเลยพอเราไปฆ่า พระราชาตายแบบนี้แล้วบริวารพระราชาจะอยู่ยังไง เห็นไหมมันก็แตกต่างที่บอกว่ามาอยู่ที่อำนาจของบารมีนั้นๆไงจะหนักจะเบาจะแรงแค่ไหนที่จะให้ผลกับบุคคลฆ่านั้นหนักเบาเพียงใด มันขึ้นอยู่กับผลของบารมีและอำนาจจิตนั้นด้วยที่จะผลักดันให้บุคคลที่ทำลายนั้น ต้องชดใช้วิบากกรรมอย่างหนักหรือเบาแค่ไหน ตามขั้นของคดีกรรม พระเลยบอกว่าถ้าเราฉลาดเราพยายามทำจิตของเรานี้ ให้เจริญรุ่งเรืองเข้าไว้คิดดีพูดดีทำดีสามตัวนี้เหลือกินแล้ว เราต้องควบคุมสิ่งเหล่านี้ให้ได้อยู่กับจิตเราไม่ว่าจะอยู่วิสัยโลกวิสัยธรรม จะเป็นนักบำเพ็ญหรือจะเป็น ญาติโยมชาวบ้านทั่วไปก็ตาม เราไม่ได้เข้าวัดมีเวลาเสมอแต่เรามีธรรมะอยู่เสมอเราก็เหมือนคนที่อยู่ในวัดอยู่แล้วบ่อยๆด้วย เราไม่ได้เข้าวัดมาสร้างบาปสร้างกรรมตรงไหน เราอยู่ในบ้านในช่องก็เราไม่ได้ไปเบียดเบียนมนุษย์ข้างบ้านตรงไหน เมื่อใจเราก็รู้จักหน้าที่เรามีความเข้าใจ ว่าต่างคนต่างก็มีหน้าที่กันอยู่ คนเราในโลกนี้มีหน้าที่กันทั้งนั้นหน้าที่ถูกผิดผิดทำนองหรือเปล่า มันขึ้นอยู่กับปัญญาเฉพาะตัว แต่ตอนนี้เรามากำลังเข้าสู่คำว่า ตัวสุดท้ายคืออุเบกขาจิต มาวางอารมณ์วางเฉยตัวเองทุกอย่างที่นึกคิดอยู่ในจิตให้มันหมดลงได้ก็เรียกวางเฉย พรหมวิหารสี่ได้โลดแล่นอยู่ในการกระทำของเราทั้งชีวิต ในขณะหนึ่งใดที่เราจะต้องเอาคำว่าพระพรหมมากระทำ ในวิสัยพรหม เห็นไหมเราต้องพยายามตั้งสติ เราต้องเอาชนะ อารมณ์ตัวเองไง มานั่งทวนกระแสแล้วทวนกระแสอีกทวนแล้วทวนอีกทวนแล้วทวนอีก ทวนความรู้สึกเห็นไหมทวนเวทนาทวนฟุ้งซ่าน ทวนทุกอย่างที่เป็นอยู่จริงนะเวลานี้เราก็รู้อยู่กำลังทวนขนาดไหน พอมันคันเราไม่เกาเห็นไหมเราทวนแล้วนะ พยายามไม่เกาฝืนไม่ฝืนไม่มันสั่นหมดเรื่องที่พอเจ็บปวดเหน็บชาเราก็ทนอีกทวนอีกทวนยังไงจะทนให้ถึงเวลาสุดท้ายของการนั่งเนี่ยคือการทวนกระแส จะได้เสียงกอไก่ กระแสเนี่ย เวลาเขียนกอไก่รอเรือตลาอะไรมีนี่สระแอสอเสือเขียนง่ายนี่ แต่พอมาทำดูสิ มันยากขนาดไหน เหมือนที่เขาเขียนอักษรว่าธรรมะเนี่ยเขียน ทอธงรอเรือสองตัวมอม้านี่ธรรมะนี่ คำว่าธรรม แต่ภาษาบังเอิญว่าอักษรที่เขามาสมมุติเรียกนั้นถ้าแปลเป็นความหมายนี้สวยมากเลยคำว่าธรรมะ เพราะทอธงนี่มันหมายถึงธงชัย ก็คือความสำเร็จชัยชนะไง ที่ตามด้วยเรือสองลำก็คือ สำเภาเงินสำเภาทองคือบุญบารมี ม้าตัวตามหลังคือความคึกคัก ปราดเปรียวว่องไว การกระทำด้วยบุญบารมีด้วยสำเภาเงินสำเภาทอง สู่เส้นชัยแห่งธงชัยอรหันต์ ก็เลยเป็นตัวธรรมะเป็นความสวยงามที่อักษรนี้ได้เรียบเรียงได้เหมาะสม ที่มนุษย์เราคิดบังเอิญจนเข้าระบบ อักษรสมบูรณ์ ธรรมของพุทธองค์เป็นอักษร ที่เปล่งลักษณะเป็นแสงอักษรเป็นแสง พุทธองค์ท่านจะไม่สอนด้วยคำว่าเสียง ในเสียงเปลี่ยนสัญญาณเหมือนไฟฟ้าเหมือนกับโทรศัพท์ ปลายทางกลายเป็นเสียงเส้นทาง ระหว่างทางกลายเป็นคลื่นไฟฟ้า ทั้งผู้รับผู้ส่ง ตัวกำหนดเกิดขึ้นอัตราตัวตนต้นสายปลายทาง กระแสคลื่นเป็นพลังงานที่มองไม่เห็นแต่มีพลังงานในตัวคือคลื่นไฟฟ้า แตกต่างจากภาวะของ ธรรมของพุทธองค์ สมัยพุทธกาลนั้นพุทธองค์ต้องแสดงธรรมด้วยคำว่าคลื่นกระแสแสงเสียง ไม่ใช่เราฟังธรรมด้วยความรู้สึกที่พุทธองค์ท่านแสดงธรรมแล้วเราฟังและเข้าใจด้วยคำว่าเสียง แต่สมัยก่อนนั้น นานาจิตทั้งหลายบุคคลที่มีศรัทธาในธรรมพุทธองค์ เขาจะเปิดจิตรับฟัง ศึกษาคลื่นธรรมด้วยการเปิดจิต พุทธองค์จะแสดงธรรมด้วยภาษาของคลื่น ที่เป็นปรมัตถ์แห่งแสง แสงจะเปลี่ยนเป็นเสียงเสียงจะเปลี่ยนเป็นแสงคลื่นแสงเสียงสื่อนำเปิดจิตเป็นแสงสว่างปะทะจิตเปิดความ เห็นในตัวตนที่มืดมิดคลี่คลายลงไป ที่พระบอกว่าบางทีเราทำจิตฟังธรรมเนี่ยทำจิตเปิดฟังธรรม เราจะมีความสะท้านอกสะท้านใจในบุคคลที่มีศรัทธาจะเกิดความขนพองวูบวาบเมื่อปะทะเสียงธรรม เป็นคลื่น แต่ถ้าภายในจะตั้งเห็นเป็นนำแสง เป็นแสงเลยไม่ใช่แค่เสียง นั่นคือพระองค์ท่านจะสอนเช่นนั้น คนปัจจุบันไม่เข้าใจว่าพระองค์ท่านสอนธรรมก็คือคำพูดพูดคำพูดไม่กี่คำทำไมพระองค์ท่านพูดไม่กี่คำแต่คนสามารถเข้าใจได้ด้วยจิต และสามารถบรรลุได้เป็นขั้นๆขึ้นมาทันทีด้วยคำสั้นๆไม่กี่คำเอง เพราะท่านใช้พลังแห่งจิตไงถ่ายทอดคลื่นออกไปเป็นพลังงานภายในไปเปิดจิตของสิ่งที่กำลังเปิดปิดอยู่ภายในก็มนุษย์เราเปิดบ้างปิดบ้างจิตเรามั่วหมดด้วยความไม่รู้จังหวะ พระเขาเลยสอนด้วยจิตสื่อจิตด้วยจิต จะไม่เขียนเป็นอักษรฝากส่งกันไปให้เธออ่านนะ หน้านี้หน้านั้นบรรทัดนั้นบรรทัดนี้เพื่ออ่านให้เข้าใจ นั่นไม่ใช่พุทธองค์ท่านสอน พุทธองค์ท่านจะสอนให้เธอกับฉันเนี่ยรู้กันเลยตัวต่อตัว ให้อารมณ์ อยากรู้อารมณ์เป็นยังไงเช็คจิตยังไงถ้าให้อารมณ์ไปปุ๊บตอนเย็นกลับมาเจอหน้ากันหน่อย เธอเอาออกได้ไหมสิ่งที่ฉันให้ไปในตัวตน นี่คือการสอนเช่นนั้น ในพุทธกาล การให้อารมณ์เป็นทาน เหมือนพระองค์ทั้งให้ตัวโลภไป ให้ตัวเยินยอไป ให้ตัวด่าไป ให้ตัววิจารณ์ไปทำยังไง เธอเข้าไปในป่าเลยตั้งแต่เช้าฉันให้อารมณ์เธอไป เธอกลับมาฉันดูหน้าเธอหน่อยจิตเธอสว่างได้ไหมเมื่อตัวตนนั้นเธอออกได้ไหม นั่นพุทโธตั้งสอนอย่างนั้น ในเรื่องราวของจิตและอารมณ์ วิชาเอกเราคือเอกอารมณ์ เอก จิต สื่อนำด้วยอารมณ์ การเรียนรู้ปรัชญาธรรม ปรมัตถธรรมปริศนาธรรมทั้งหลาย เราเลยต้องตั้งสติ เราเริ่มต้นตอนนี้เรานั่งกันอยู่ปฏิบัตินานาจิตทั้งหลายเหมือนสับปะรดหลายรสหลายชาติ ก็เลยมีนานาจิตทั้งหลายที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ มีภาวะจิตแตกต่าง กันอยู่แล้ว พระจะสอนให้ทุกคนเข้าใจพร้อมกันไม่ได้ทีเดียวเพราะต่างคนต่างมีพื้นฐานจิตแตกต่างบุญกรรมแตกต่างบารมีแตกต่างเพราะสร้างสมกันมาไม่เหมือนกัน ก่อนจะมานั่งตรงนี้ได้ข้ามภพข้ามชาติมาสักเท่าไหร่แต่ละคนแต่ละคนกันอยู่ บางคนก็หลอมด้วยความ ดีงามมาตลอด บกพร่องบ้างไม่เท่าไหร่บางคนก็บกพร่องไปตลอดอะไรแบบนี้ ผลงานแตกต่างกันวิถีแตกต่างเราเลยสร้างวิบากแตกต่างกันโดยไม่รู้ตัววิแปลว่ามากไง บากมันก็มาจากลำบาก หรือความขลุกขลักความไม่สบาย มันเลยทำให้ สร้างความไม่สบายตัวเองมากมายมันเป็นวิบากของกรรม